สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้น้องฟ้า จะมาอยู่ริมป่าข้างหลังบ้านนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าน้องฟ้าจะเล่นประมาณไหนนะคะ จะฝุ่นตลบอบอวนขนาดไหนนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ เวลาพ่อกับแม่ไม่อยู่น้องฟ้าจะเล่นแบบ ฝุ่นตลบอบอวนเลยนะคะ พอเห็นแม่เดินมาก็เลิกเล่นแล้วค่ะ จะเป็นคุณหนูนะคะ วันนี้ไม่ได้รังแกแม่นะคะ เล่นอยู่คนเดียวค่ะ วันนี้ไปตัดต้นไม้มาให้น้องฟ้ากินนะคะ ก็เลยน้องฟ้ากิน หญ้ามันไม่เดินหาหนูหรอกนอกจากหนูจะเดินมากิน รู้เปล่า ลองเล่นใหม่สิลูก ลองเล่นใหม่สิ ห้ามเฟี้ยงแม่นะลูก แม่หนูคัน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแม่อยู่บน ทางลมก่อนลูก น้องฟ้านี่ชอบเล่นดินมากค่ะ ดูคุณยายทำใส่ น้องฟ้าระวังนะเลยคุณยายนะคะตัวใหญ่กว่าหนูอีกตั้งเยอะแน่ หนูอย่าเกเรนะ อยู่ใกล้คุณยายด้วย ดูคุณยายผึ่งหูสิคะ คุณยายเดิน เห็นน้องฟ้าเล็กแล้วก็ยืนผึ่งหูอยู่ตรงนี้ค่ะ คุณยายเก็บขานะคะเพราะว่าอากาศหนาวนอน ผิดท่าค่ะเพราะว่าดินมันเย็น เมื่อคืนนี้ลมเย็นมากค่ะ แล้วก็นอน ขาคงจะสลักนอนผิดท่าอะไรไม่รู้ค่ะเก็บขาหลังค่ะ หนูน้องฟ้า หนูเล่นอะไรเหรอลูก ยิ่งกว่า PM 2.5 ด้วย <laughs> ฝุ่นเยอะเลย ห้ามเฟี้ยงแม่นะโอ้ยมันฝุ่นนะลูกมันฝุ่น คุณ ลูกเอ้ย มันฝุ่นนะลูก เอ้ย <laughs> วันนี้ไม่มีต้นไม้แอบนะลูก ห้ามเฟี้ยง เห็นคุณยายไหมเห็นเขาคุณยายเขายืนเล่นเฉยยืนอยู่เฉยๆ เขาก็ไม่กระดุกกระดิกแล้วหนูจะเล่นอะไรกันนักกันหนาล่ะลูก ดูคุณยาย หนาวยืน ตากแดดอยู่นู่น เนี่ยอย่าทำอย่าทำอย่าทำอย่าเกเรนะลูกอย่าเกเร <laughs> เอ้ย น้องฟ้าเอ้ย หนูเล่นของหนูไปเลย อย่ามาเอาโยนใส่แม่สิ
นะครับขออนุญาตนะครับประชาสัมพันธ์นะครับไปยังพี่น้องควานช้างนะครับ ตอนนี้นะครับก็เรียนรู้นะครับโคบนดุโบ คนศึกษา นะครับอาเจียงกั้นเนาะนะครับ อาเจียงก็ได้ที่โคบนกันล่างก็อยู่แม่เลยครับผม อาเจียงกั้นนะครับผม ตอนนี้อาจารย์ส้มบัวบนดุโบครับ ลองดูแม่นี้ ประชาสัมพันธ์นะครับอีกครั้ง
ค่ะเขาประกาศบอกว่าช้างหลุดไปกินหญ้านะคะ น้องฟ้าไม่หลุดค่ะน้องฟ้าอยู่ตรงนี้ ไม้นะลูกไม้ห้ามเฟี้ยงใส่แม่ นาน <laughs> ทำไมหนูต้องทำอย่างนี้ล่ะลูกโอ้ย มันฝุ่นนะลูก ฟ้า ฟ้าจ๋า เดี๋ยวแม่เอาสับปะรดให้เดี๋ยวแม่สับปะรดแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง เห็นไหมเขาพูดเขาประกาศอยู่นู้นเนาะเขาบอกว่าช้างหลุดช้างหลุดเห็นได้ยินไหมหนูอ่ะ จะเอาต้นสับปะรดไปโยนให้คุณยายนะคะ ดูเขาจะทำใส่ไหม โอ้ไม่ถึง อย่าทำใส่เด ถ้าทำใส่ก็ไม่ถึง นะคะเราไม่ใช่ควานเขาจะทำใส่อย่างนี้ละค่ะประมาณนี้นะคะ แต่เราก็ ดูโซ่ก่อนว่ามันมาตรฐานไหม โซ่ใหญ่ค่ะไม่เป็นไร ช้างทุกเชือกถ้าเราไม่ใช่ควานของเขาเขาก็จะทำใส่ทุกเชือกนั่นนะคะ แต่ไม่เป็นไรแต่เราก็ระวังเอาค่ะ เขายังขนาดเก็บขานะคะ เขาไม่ค่อยเดินได้นะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ขนาดลูกสาวเรายังทำใส่เนาะไม่นับ เขาเป็นช้างเนาะ ลงมาตรงนี้ลูกลงมาตรงนี้หนูจะเดินขึ้นไปทำไมล่ะลูก น้องฟ้าแอบกิน ต้นสับปะรดตรงนี้ค่ะ ยืน ฝุ่น อร่อยไหมลูกอร่อยไหม อร่อยไหม ช้างอยู่ใกล้กันนะคะถ้าเราให้ช้างเราเราต้องให้ช้างเชือกที่อยู่ใกล้ช้างเราด้วยถ้าอย่างนั้นเขาจะไม่ชอบเรา เดินไปไหนเขาก็จะวิ่งไล่เราค่ะ เราก็ต้องให้อาหารเขาด้วยให้ช้างเราด้วยค่ะ เพราะว่าน้องฟ้ากับคุณยายนี่จะผูก ติดใกล้กันนะคะ แต่ต้นไม้คนละต้นนะคะ ถ้าเดินเราจะเอามาให้ช้างเรา เราก็ต้องให้เขาก่อนเพราะว่าเขาอยู่ตรงหน้า แล้วก็กลัวบ้างไม่กลัวบ้างนะคะ เราก็จะแบ่งอาหารให้กินกันค่ะ เรามีสับปะรดเขาก็ต้องได้กินสับปะรดด้วยกัน น้องฟ้ามีสับปะรดน้องฟ้าก็แบ่งเขามีเขาก็แบ่งค่ะ เพราะว่าอยู่ใกล้กัน เขาเป็นช้างตกงานค่ะ มาจากเกาะสมุยนะคะ ลืมตาหน่อยลูกลืมตาหน่อย ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยฟันน้องฟ้าหลุด ไปอีกเล่มหนึ่งแล้วนะคะ ฟันช้างจะผลัด ถึง6 ครั้งค่ะ แล้วก็จะ นั้นค่ะ ไม่เป็นไร ค่ะขอบคุณมากค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องสายฟ้าด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ